สวัสดี ขณะนี้เรากำลังอยู่ที่ไร่เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ไร่เศรษฐกิจพอเพียงแห่งนี้อยู่ที่จังหวัดตากค่ะทุกคน เป็นไร่ที่ผสมผสานกันนะคะ ระหว่างอ๋อคนบ้าอุ้ยขอบคุณหลายๆคนบ้า คนบ้าคนบ้าพี่บัว มันหลุด จะหมุนกล้องยังไงเนาะมันไม่ยอมให้เราหมุนเลยอะ นี่นะคะเดี๋ยวให้ดู เป็นไร่เศรษฐกิจพอเพียงเนาะ อยู่ที่จังหวัดตากค่ะที่นี่คือ ไร่เตรยาวันนะคะ เล่าเรื่อง บายครูเบนขอบคุณค่ะครูเบน เอ่อพี่อยู่ที่ไร่เตรยาวันนะคะตอนนี้เนาะ อยู่ที่จังหวัดตากพอดีกล้องมันหมุนไม่ได้อะมัน จะกลับให้ดูอีกด้านหนึ่งเนาะมันไม่ไปเลยอะ แล้วก็จะ stream ในแนวนอนก็ไม่ไปค่ะ ก็ให้ stream ในแนวตั้งอย่างเดียวเลย อ้าวนี่ไปแล้วไปแล้ว นี่นะคะที่นี่คือไร่เตรยาวันค่ะอยู่ที่จังหวัดตากเนาะ เป็นไร่เอ่อเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เดี๋ยวพี่พาชมสวนนะคะตรงนี้จะเป็นสวน สวยมากเลยค่ะอาขอบคุณทุกๆท่านที่แวะเข้ามานะคะ เอ่อหมุนในแนวนอนไม่ได้เนาะมันไม่ยอมอ่ะ ก็เอาในแนวตั้งไปแล้วกันนะคะ ตรงนี้คือไร่เตรยาวันนะคะ เอ่อเป็นไร่เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ งดงามมากเขามีการปลูกต้นไม้สวยงามมากค่ะทุกคน นอกจากจะปลูกต้นไม้นะคะก็จะมี เหมือนกับเป็นอาร์ตย่อมๆอะค่ะ เนี่ยค่ะพี่ให้ดูนะคะ เอ่อเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะมีที่ให้เช็คอินถ่ายรูป เยอะมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะทำเอ่อคล้ายๆกับเป็นเหมือน เหมือนเป็นเอ่อคล้ายๆเอ่อ street art ประมาณนั้นนะคะ แต่อันนี้มันเป็น wall เนาะ wall art เนี่ยค่ะ แล้วก็มีการนำพวกเศษเหล็กเนาะมาทำเป็นการ์ตูนเยอะเลยอยู่ด้านหน้า เอ่อพอดีก็ไม่กล้าที่จะเดินไปเนาะกลัว สัญญาณหลุดนะคะ เนี่ยค่ะเป็นประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆทท่านที่แวะเข้ามานะคะ พอดีเอ่อมันสัญญาณไม่ค่อยดีค่ะ แต่เห็น เห็นเขาสวยเนาะก็เลยอยากจะแบบ ถ่ายให้พวกเราดูนะคะ เอ่อไร่เตรยาวันนะคะ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวดูข้างหน้านี้นะคะ จะเป็น ตัวคิงคอง นี่ค่ะมีการนำกระบะเนาะ เอ่อป้ายท้ายรถกระบะเนี่ยเต็มเลยนะคะ เอามาทำเป็น มาทำเป็นที่นั่งเก๋มากเลยค่ะ แล้วก็จะมีอาร์ตประมาณนี้ค่ะเนี่ยให้เราไปถ่ายรูปได้เนาะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ตรงบริเวณตรงนี้นะคะ ค่ะไร่เขาสวยงามมากๆเลยค่ะ ด้านนู้นก็จะเป็นเอ่อ เป็นเหมือนกับ เอ่อน้องไนท์ขอบคุณนะคะ พอดีตอนนี้พี่อยู่กลางแจ้งเนาะ พี่ก็เลยอ่านไม่เห็นเนาะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวจะขอไลฟ์แค่ไม่กี่นาทีเนาะ